มึงรู้ป่ะ กูโคตรชอบกลิ่นผ้าห่มบ้านมึงเลยอะ แม่งวันแรกมายังไงกลิ่นก็ยังหอมเหมือนวันนั้นอยู่เลย
ก็แน่นอนดิ ตั้งแต่วันนั้นมายังไม่ได้ซักเลย
จริงปะเนี่ย
ล้อเล่น มึงก็พูดเวอร์มันจะหอมนักหนาวะ
ก็ กลิ่นมันโคตร nostalgia เลยอะ
ฮะ
โคตร nostalgia เลย
มึงเพลียมึงก็นอน
nostalgia feeling แม่งแบบว่า โคตรน่าระลึกถึงอะแม่ง
อ๋อแบบศัพท์เด็กนอก
เออ
inter
เด็กนอก
โอ้
มึงแม่งเข้าใจเลยยาก
โอ้มันจะไปหอมอะไรนักหนาวะถามจริงอะ
ลองลองไม่เชื่อลอง
อืม ก็หอมดีนะ
ห่มด้วยกันปะ
เฮ้ย พอเลยหมดเวลาแล้ว นอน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 ไป
เออมันดี
เออดีห่มด้วยกันไปเลยแล้วผมมึงก็กอดเป็นหมอนข้างไปเลยนะไอ้ซัดเอามา นอนแล้ว